อันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ก็คงจะเหลือเวลาอีก 2 วัน ก็จะถึงวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 เรียกว่ามาฆบูชา คำว่ามาฆะคือเพ็ญเดือน 3 <coughs> ซึ่งสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมอบความรัก ให้แก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทรงเทศนา เป็นอัศจรรย์ มีในครั้งเดียวในศาสนาของพระพุทธเจ้า เทศถึงหัวใจของคำสอน หัวใจนี่เราคงจะทราบกันดีว่า เป็นอวัยวะที่สำคัญ เป็นหลัก เห็นหัวใจของมนุษย์ของสัตว์ก็ตาม ถ้าหัวใจมีปัญหาแล้วระบบร่างกายมันก็มีปัญหาทั้งหมด แต่หัวใจในคำสอนนี่ เป็นหลักการที่สำคัญ เพราะมนุษย์จะอยู่ด้วยกันในความรักความเมตตานั่น ก็อยู่ในหลักคำสอนนี่แหละ เมื่อเรามีความรักตัวเองฉันใดก็มีความรักคนอื่นฉันนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนไม่ให้เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ไม่มุ่งร้ายต่อคนอื่น ในพยาบาทตัวเอง ทางกายและก็ทางวาจา เรียกว่าเป็นศีล เมื่อเด็กเล็กๆเด็กโตขึ้นมาก็รู้จักว่า ให้ละบาป ในการศึกษาเราเรียนอะไรที่มันเป็นอุปสรรคในการเรียนก็เป็นบาปทั้งนั้น การที่พอใจในความเพลิดเพลินในการเล่นเกม การพูดการคุยการสนทนา ในความขี้เกียจ ไม่สนใจ ในการรับรู้ในเรื่องวิชาการก็จะเอาตัวรอดไม่ได้ ทำตามอารมณ์ทำตามความรู้สึก มันก็เป็นบาป ถ้าสิ่งนั้นเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่น พระพุทธเจ้ายังสอนให้มีหลัก ว่า อะไรที่เป็นบาปก็พยายามละทีละน้อย ในคนโตขึ้นมา บาปของคนโตก็มี ตีกัน ฟันกันทำร้ายกัน หรือมันถึงขั้นของโลกเบียดเบียนกัน ยึดแผ่นดินกันก็วุ่นวายทั้งนั้นเลย ไม่มีความสงบ ถ้าเอานำหลักของพระพุทธเจ้าว่าละบาป ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันโลกนี้ก็สงบแล้ว ฉะนั้นจะเป็นวัยเด็ก วัยกำลังเรียนก็ต้องพยายามละบาป อย่างว่าที่ทำงาน ก็ต้องขยันขันแข็งต้องต่อสู้ต้องอดทน มีวิริยะอุตสาหะทั้งนั้นถึงจะไม่เป็นบาป ที่จะรับบาป ส่วนบำเพ็ญบุญนั่นอะไรที่เป็นบุญก็พยายามทำเถอะ เห็นได้ว่า พระโสดาบันนี่หรือผู้มีบารมีถึงพระโสดาบันมีความต้องการ ทำบุญทำทานเป็นปกติเหมือนท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีนั่นแม่พระวิสาขา มีจิตใจทำบุญเป็นปกติ คิดจะช่วยเหลือคนยากคนจน คนทุกข์ยากลำบาก แล้วเมื่อมีโอกาสก็พยายามทำเลย เพราะหาโอกาสยาก หนึ่งเรายังมีชีวิตอยู่ สองเราพร้อมด้วยความเสียสละ สำคัญคือศรัทธา เรามีศรัทธาอยู่ เมื่อมีคนมา ต้องการให้เราช่วยเราก็ช่วย มันเป็นโอกาสดี แต่อยู่ในประเทศที่เจริญหมดแล้วนะก็ไม่รู้จะช่วยอะไรกัน คล้ายๆเมืองเทวดาเนาะ เมืองเทวดานี่ทุกคนก็มีอยู่มีกินไม่ขาด ไม่มีทุกข์ ก็ไม่ต้อง รอคนอื่นมาช่วยละ ในมนุษย์นี่ก็เหมือนกันนะบางประเทศมีความเป็นอยู่สุขสบายถึงพร้อม ก็ ไม่ต้องการไม่เดือดร้อน เราก็ทำบารมีไม่ได้ แต่อยู่ในประเทศที่ยัง มีคนที่ยังเดือดร้อนมากเราโอกาสทำบารมีได้ สร้างบารมีได้ เพราะฉะนั้นเรา ต้องหมั่น ฝึกฝนอบรม ผู้ที่มีจิตใจเสียสละอยู่อย่างนี้ ให้ทานรักษาศีล ถวายภัตตาหารถวายเครื่องนุ่งห่มพระ ถวายยารักษาโรคถวายกุฏิที่พักที่อาศัย ปัจจัยสี่ของจำเป็น ทำอย่างนี้ก็เพิ่มบุญบารมีของเรา มากขึ้น ช่วยเหลือคนยากไร้คนจน คนทุกข์ยาก คนลำบากคนที่เจ็บป่วย เราช่วยได้เราก็ช่วยตามกำลังอันนี้เป็นการทำบุญนะ ทำทานด้วยรักษาศีลด้วย บุญเกิดจากผู้ที่ มีศีลนะสำคัญ ทานเกิดจากผู้ที่มีศีลธรรม นั่นก็หมั่นสร้างความดีภาวนา บางครั้งอาจจะปล่อยสัตว์บ้าง ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อย ชีวิต ของสัตว์ที่เขาจะตาย แต่ถ้าเราช่วยสัตว์ในตัวใดแสดงว่าสัตว์ตัวนั้นเขาคงจะมีบุญเหมือนกัน เขาคงจะมีบุญเคยทำมาแล้ว เคยช่วยชีวิตคนอื่นมาแล้วถึงข่าวว่าเกิดมาเป็นสัตว์ก็มีคนอื่นมาช่วยเขา หรือไม่แน่ว่าสัตว์ที่เราปล่อยนั่นก็อาจจะเป็นผู้ที่มีบารมีมากก็ได้นะ ก็เคยมีเหมือนกันนะ มีปลาที่เขาถูกจับได้ ไปเข้าฝันพระอาจารย์รูปหนึ่งละ บอกว่าท่านเนี่ยเราเป็นพระโพธิสัตว์นะมาเกิดแต่ตอนนี้ถูกจับ พวกนี้จะตายแล้ว นะ พระอาจารย์ ท่านเป็น พระโพธิสัตว์เหมือนกันใช่ไหม ให้มาช่วยเราหน่อยนะ เห็นไหมปลารู้ด้วยองค์คนไหนสร้างบารมี ในความฝันนั้นก็บอกถ้าเกิดเป็นบริษัทให้ท่องมนต์ให้ฟังหน่อย ปลาก็สวดนะโมตัสสะภะคะวะโต นะบอกให้เสร็จแล้วว่า ไปที่ไหนอยู่บ้านไหนเลขที่เท่าไหร่เจ้าของชื่ออะไร ก็ไปตามนั้น เหมือนสมัยนี้เราเดินทางไปตาม Google แบบนี้แหละ นะปลาของพระบริษัทก็บอกหมด ท่านก็ไปช่วย ทั้งการปล่อยปลาปล่อยวัว ถ้าเกิดว่า ชีวิตของวัวและปลานั้นเป็นพระบริษัทเรามีอานิสงส์มากทีเดียวนะ เมื่อทำความดีถึงพร้อมอย่างนี้ก็ทำสูงขึ้นไปอีกแหละ เรื่องของศีล บางคนทำทานเป็นปกติมาก หาคนอื่นทำได้ยาก เป็นลูกหลานธนานาถะไม่ได้กาเศรษฐีก็ได้ นางแม่วิสาขาก็ได้ ทำบารมีมาแล้ว ศรัทธาอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายเนาะ แสดงต้องมี บุญธรรมะ แล้วก็ มันสร้างกุศลเรื่อยๆบุญอานิสงส์อย่างนี้แหละจะทำให้เราได้เห็นธรรมรู้ธรรมบรรลุธรรมได้เร็วขึ้นนะ นั่นก็มาฝึกจิตทำให้สงบโดยมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานของจิตไว้ นะฝึกจิตฝึกใจทำกุศลให้ถึงพร้อมถึงรอบ จะได้พิจารณาให้จิตเราสว่างไสว ขึ้นมาได้ อย่างนี้นะครับเป็นผู้ที่สร้างสมอบรมมาแล้วมีบุญบารมีเก่ามาแล้ว อันนี้แหละเป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้า มีหลักการมีวิธีการ ให้เราปฏิบัติ ละเอียดลึกซึ้งกันไปก็เป็นเรื่องของพระละการนั่งการนอนในที่อันสงัด พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดเลิศที่สุด เป็นธรรมอันยิ่ง การรับบาปบำเพ็ญบุญนี่ก็ไปเป็นปัจจัยสู่พระนิพพาน แม้ว่า ชาตินี้เราทำบารมีแล้ว อาจจะเกิดเป็นเทวดา จากเทวดาลงมาครั้งหนึ่งเราจะ ตามพระพุทธเจ้าแล้วก็สำเร็จพระอรหันต์ได้ ตามองค์บริษัทพระองค์ใด สร้างบารมีก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ สร้างบารมีมากขึ้นก็ได้นะ อันนี้ ให้เรามันฝึกมันทำมันปฏิบัติ อันนี้เราเป็นหลักหัวใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวัน มาฆบูชา ที่จะมาถึงอีก2 วัน ซึ่งเห็นได้ว่าความรักความเมตตานี่ ทำให้จิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่รักหรือเมตตาเฉพาะคนใดคนหนึ่งนะ เป็นหลักธรรมที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง แต่ชาวโลกเขาก็อาจจะไม่ค่อยได้รู้ได้เห็นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคนในโลกนี้มันก็จิตเป็นโลกซะมากกว่า มีความหลง มีความรักก็ยังหลงอยู่ล่ะ แต่พระพุทธเจ้าสอนความรักที่เป็นความรู้ มีคุณธรรม ขอให้ เราปฏิบัตินะตอนนี้ก็เป็นเวลาฝึกสติทำสมาธิ ให้ระวังความง่วงอย่าครอบงำจิตใจของเรา ทำให้ง่วงมากก็ลืมตา ทำให้ใจสว่างสว่าง นะให้ตั้งใจทุกท่าน